จะบอกว่าโชว์ของเราทุกคน ไม่คาดหวังจะไม่ผิดหวังนะครับผม
คาดหวังอยู่
อ๋อเขาคาดหวังเหรอ อ๋อ
ว่าเต้นมือไม้อะไร
สาม
ตีปีก
ตีปีกตีปีกไม่ไหว พอดีแขน อ่ะตีปีกตีปีก
น่ะแอบกินอะไรก็ไม่รู้ในกระเป๋า
ฮะ
กินลูกอมหรือกินอะไรคะระหว่างซ้อม
อ๋อลูกอมค่ะ ลูกอม
มีลูกอมด้วยเหรอ ขอหน่อยสิ ขอหน่อยสิ
ต้องแบ่งแล้วไหม
อยู่ในเป๋า
ในกระเป๋า
ในกระเป๋า
อยู่ในกระเป๋า
อยู่ในกระเป๋า ไปเอาในกระเป๋า
เป๋าไหน
เป๋าชมพู
ถ้าเป็นพีกับพีใส่ไว้ตรงนี้ก่อนเลย แล้วแบบพอครูหันหลัง
ไม่ไงก็
อาศัยช่วงชุลมุน
ไอ้ไฉ
อาศัยช่วง ชุลมุน ใช่ พาดบัตรตั๋วไปเนาะ ก็ สามารถซื้อบัตรที่เป็น live stream ได้ นะครับผมทาง
สามพลัสค่ะ